เฮ้ยนี่เพื่อนนั่งทำไมบนโต๊ะนั่นน่ะ เดี๋ยวฉัน
เฮ้ยฉันรู้สึกหิว
ไปหานายนะ ทำไมนายเป็นอย่างนี้เนี่ย
ฉันอยากกินกาแฟ
นายกำลังบ่นอะไรเหรอเพื่อน นายบ่นอะไรของนายอ่ะหึนายบ่นอะไรของนายเหรอเพื่อน นี่เพื่อน นายช่วยไปหยิบกาแฟให้หน่อยดี ตอนนี้ฉันรู้สึก
ได้เพื่อนได้เพื่อนเดี๋ยวฉันทำแต่ฉันไปหาให้นะเพื่อนแต่ว่านายเอิม
รู้สึกไม่ดี ฉันต้องการกาแฟมากๆเลยล่ะ ดูเหมือนนายจะขาดคาเฟอีนนะเพื่อน ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกขาดคาเฟอีนมากๆเลยแหละ เพราะงั้นช่วยไปหยิบกาแฟให้ฉันหน่อย ได้เพื่อน นี่ไง หยิบอันไหนดีนะ เอานี้ดีกว่า หยิบกาแฟให้เพื่อนหยิบกาแฟให้เพื่อน อ่ะหยุดอ่ะเพื่อนเอากาแฟมาให้แล้ว เออขอบใจนะเพื่อน เทกาแฟลงไป เอาเฮ้ย เพื่อนใจเย็นก่อนนะเพื่อน เอานี่ไปกิน ก็เลยใช้ได้นะ ขอบใจเพื่อน ไม่เป็นไร